สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ มีบทความบางบทความในบางเพจนะครับ บอกว่า แอนโทนีฮัดสันเนี่ยมาทำหน้าที่แรกๆก็เหมือนกับอิชิ ก็ได้รับคำกล่าวชมจากนั้นนะครับ ก็จะมี แฟนบอลมา ไล่ฮัดสันในระยะ ทำไปอีกสักปี 2 ปีนะครับ อีกสักระยะหนึ่ง อันนั้นมันเป็นวงจรที่เราเจอกันมาทุกยุคทุกสมัยครับ ท่านรู้ไหมครับว่าทำไมมันเกิดวงจรแบบนั้นขึ้น เพราะว่าเราดูฟุตบอลในลักษณะที่ ดูฉาบฉวยนะครับ ดูลักษณะที่ ดูเอาสนุกนะครับ ดูเอาการเอาชนะในแต่ละแมตช์แต่ละทัวร์นาเมนต์ เราไม่มีความเข้าใจเรื่องวงจรของฟุตบอลของโลกนี้ นะครับ ถ้านะครับเพื่อนๆติดตามช่องผมมาตลอด ผมเชื่อว่ามีเพื่อนหลายคนเข้าใจวงจร ของทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ของโลกนี้แล้ว ว่ามันจัดกันทุก 2 ปี 4 ปี และเราต้องเตรียมทีมอย่างไร และทีมดังกล่าวเนี่ยจะต้องมีทีมโปรสำหรับแข่งเมเจอร์ และต้องมีทีมรองสำหรับแข่งทัวร์นาเมนต์ พื้นถิ่นนะครับ อย่างอาเซียน หรือทัวร์นาเมนต์เยาวชน นี่คือการจัดระเบียบทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ให้เกิดดราม่านะครับ การเปลี่ยนโค้ชก็เปลี่ยนตามวาระปกติธรรมดาตามความเหมาะสม ส่วนธรรมนูญฟุตบอลก็ควบคุมฟุตบอลภายในประเทศทำให้ฟุตบอลเราสามารถก้าวขึ้นไปสู่ในระดับเอเชีย top นะครับก้าวไปสู่ในระดับโลกอย่างถาวร เช่นเดียวกับทีมชาติญี่ปุ่น สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้แหละ นะครับ มันคือธรรมนูญฟุตบอลที่มันมี roadmap นะครับ มันมีช่วงเวลาอย่าง กำหนดไว้แล้วนะครับ อย่างการเตรียมทีม 5 ปีนะที่จะไปฟุตบอลโลก นะครับ ก็ต้องใช้นักเตะอายุระหว่างนะครับ10 กว่าปีนะครับ ไปจนถึงอายุ 20 ต้น แต่ตอนนี้ มี หลายกระแสบอกว่าการทำทีมชาติไทยเราตอนนี้เนี่ย ไม่ได้กะว่าจะไปถึงบอลโลก ดูเฉพาะชิงแชมป์ชาติเอเชียเป็นระยะระยะไป คือถ้าทำแบบนี้มันเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ทีมเราก็ไม่ได้ พูดง่ายๆว่ามันไม่มีแผนน่ะ อย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาแบ่งเลย ทีมที่จะไปบอลโลกก็ทีมนี้นะครับ ทีมที่จะแข่ง AFF ก็ทีมนี้ นะครับ แข่งเอเชียตะวันออกนะครับก็ทีมนี้นะครับ อย่างเราแข่ง AFF เราก็ต้องใช้ทีมนี้ แข่งซีเกมเราทีมนี้แล้วก็ไป โอลิมปิกทีมนี้นะครับ คือมันจะต้องเป็นคนละทีมนะครับ คนละช่วงไปเลย อันนี้เราไม่ได้แบ่งไว้ และเราก็ไม่ทำการศึกษาระยะเวลาของฟุตบอลบนโลกใบนี้ว่าเขาแข่งกันช่วงไหนบ้าง ซึ่งถ้าผมพูดแบบนี้หลายๆคนที่ไม่ได้ติดตามช่องผมหรือยังไม่เคยคิดเรื่องนี้ ก็จะงงซึ่งความจริงผมพูดเรื่องนี้มาหลายคลิปแล้ว พูดมาเยอะมากด้วย นะครับ ดังนั้นบทสรุปง่ายๆเลย เรื่องที่มันมีปัญหาอยู่ในฟุตบอลไทยเรามันมีเยอะมาก แต่ผมพยายามพูดหาทางออกให้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นความเข้าใจทัศนคติเกี่ยวกับนักเตะลูกครึ่ง ซึ่งมันทำให้เราไม่สามารถทำ quality ข้อที่ 1 คือสร้างทีมโปรได้ หลายคนบอกว่า นะครับจะใช้นักเตะลูกครึ่งแบบนี้แล้วเด็กไทยจะได้เล่นเลยอันนั้นเป็นความคิดที่แคบมาก นะครับเพราะเราไม่เคยแยก quality ไง เราคิดว่าเยาวชนคือทีมชาติชุดใหญ่ทีมชาติชุดใหญ่คือเยาวชน ถ้าทีมชาติชุดใหญ่หรือทีมโปรเนี่ยใช้นักเตะจากต่างประเทศทั้งหมดเด็กไทยก็ไม่มีโอกาสขึ้นทีมชาติ อันนั้นเป็นความคิดที่แคบที่สุด นี่คือปัญหาของการไม่แบ่งทีมโปรออกจากการพัฒนา นี่คือปัญหาใหญ่เลย นะครับ มันเหมือนเรากลัวเรื่องที่มองไม่เห็นนะครับนับถือไสยศาสตร์เวทมนต์ดำไปงั้นแหละคือมืด มืดมัวตามองไม่เห็นน่ะ ว่าสิ่งที่ผมพูดนี่แหละมันเคลียร์แล้ว ว่าทีมชาติไทยชุดใหญ่หรือทีมโปรเนี่ยจะต้องใช้นักเตะ จากนะครับสโมสรระดับโลกไล่เรียงลงมาถ้ามีนักเตะไทยต้องดึงเข้า จะเป็นลูกครึ่งหรือไม่ลูกครึ่งก็ต้องดึงเข้าทีมชาติไทยไม่มีข้อแม้ครับ จะเห็นได้จากคลิปที่แล้วผมพูดถึงเรื่องจูด ซุซับเบล พูดถึงเรื่องเจ้ากันธนวัฒน์ ที่สร้างผลงานได้โดดเด่นนะครับสามารถเอาพูดได้ง่ายว่าชนะศรีลังกามาได้ก็เพราะสองคนนี้แหละเปิดหัวให้อะ แล้วได้จากการ assist ของเจ้าเช็คและนิโก้ซึ่งเป็นคลาสระดับทีมโปรทั้งสิ้น คือทีมโปรของผมหมายความว่า เราคัดเลือกนักเตะ ตามระดับสโมสรหรือโปรไฟล์ของเขา ซึ่งมันจะหมายถึงคุณภาพการันตีคุณภาพของเขา เหมือนสินค้ามีมอก ถ้าเราไปดึงขึ้นมามั่วจากทีหนึ่งทีสองนะ มันก็เป็นสินค้าไม่มีมอกมันก็ทำให้ทีมชาติเราเนี่ยมีจุดด่างทำให้เราไม่สามารถที่จะ
แล้วก็นักเตะที่ assist นะครับในการแข่งขันกับศรีลังกาก็ล้วนแล้วแต่เป็นนักเตะทีมโปรใน
ไปชนะหรือเสมอทีมที่เขามีมาตรฐานสูงในเอเชียได้
squad ที่ผมกล่าวถึงทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นนิโก้หรือว่าเจ้าเช็คครับ
เพราะฉะนั้นญี่ปุ่นเขาเลยใช้ทีมที่มีนักเตะจากยุโรปเนี่ย
นี่คือนักเตะที่ผ่านเจลีกและผ่านยุโรปมาก่อน
80% ของทีมไป เขาตัดเกรดอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมในการเอานักเตะเข้ามาร่วมทีม
แม้กระทั่งลูก assist ก็มาจากโปรครับ ลูกยิงก็มาจากโปรครับ
นะครับเขาไม่มีหรอกครับดึงจาก J1 J2 ขึ้นมาติดทีมชาติไม่มีครับ ธรรมเนียมแบบนี้เขาไม่ทำที่ญี่ปุ่นกัน เราก็ต้องเรียนรู้ และในถ้าเราไม่แยก quality หลายคนถามว่าเอาแล้วถ้าคุณทำแบบนี้แล้วเด็กไทยจะไปอยู่ไหนแล้วคุณเอามามั่วทำไมล่ะครับไอ้พัฒนานะผมบอกว่าเอาไปห่างๆอะ ทีมเยาวชนทีมพัฒนาภายในเอาไปห่างๆเลย ทีมชาติญี่ปุ่นเขาก็บอกเหมือนกันว่า ทีมชาติชุดใหญ่ของญี่ปุ่นซามูไรบลูเนี่ยทีมเจลีกวันเจลีกทัวไปห่างๆอย่าเข้ามาใกล้ วันไหนเนี่ยที่นักเตะคุณมีฝีเท้าดีพอไปแข่งยุโรปวันนั้นน่ะ ถึงจะดึงมาติดทีมชาติญี่ปุ่น นี่คือการแยกออกจากกัน ทีนี้พอแยกออกแบบนี้เนี่ย เด็กภายในเราอะนะครับ จะได้ยุ่งเกี่ยวกับทีมชาติไหมชุดใหญ่อะไม่ได้ยุ่งเลยครับ ถ้าเกิดว่าเขาตัดเกรดลงมาเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเกรดถึงนะเขาก็เอามาติดทีมชาติเองนั่นแหละ แต่เด็กภายในเราต้องผลิตเด็กภายในเรามุ่งขึ้นสู่ลีกใหญ่อย่างญี่ปุ่นหรือยุโรปเท่านั้น แล้วมันจะสร้างแรงบีบแรงเค้นเนี่ยให้เด็กเราเนี่ยพัฒนาตัวเอง เหมือนเด็กญี่ปุ่นที่ไปค้าแข่งอยู่ในยุโรปเต็มยุโรปไปหมดตอนเนี้ยวันนั้นเราก็จะได้เห็นเด็กที่คุณอยากจะเห็นนี่แหละนะเด็กไทยเราแท้ๆที่อยู่ในประเทศเนี่ย มาติดทีมชาติชุดใหญ่ แต่ตอนนี้คุณไม่มีสิทธิ์ไปตัดสิทธิ์นักเตะลูกครึ่งที่อยู่ต่างประเทศเพราะเขาคือคนไทยครับ เราทำบาปทำกรรมมาหลายยุคแล้วสำหรับฟุตบอลไทยนะ นักเตะหลายๆคนที่เป็นลูกครึ่งเข้ามาคัดตัวเนี่ยก็ไม่เอาเขาจับเขานั่งสำรองทำสารพัดสารเพกับเขานะครับ วิพากษ์วิจารณ์เขานะครับ ไม่เว้นแม้กระทั่งซินวาแม็กเซตเอราวันกานีที่ต้องมานั่งสำรองในทีมเราจูดซูซับเบลก็นั่งสำรองครับ เอาสิครับเอากับประเทศไทยเราสินะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ผมเองเนี่ยบอกตรงนะ ผมไม่ได้พูดด้วยลักษณะอารมณ์อะไรเลย แต่ที่ผมโกรธขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าผมเป็นนักเขียนนะครับ ผมพูดง่ายๆว่าผมทำงานศิลปะด้วย ผมไม่ชอบการกีดกันการเหยียดเชื้อชาติ และที่สำคัญที่สุด สายเลือดไทยของเราจะต้องไม่โดนกีดกัน ผมพูดตรงๆเลยผมเป็นคนแบบนี้นะครับ แต่นะครับมันต้องอยู่ในกฎระเบียบของกฎหมาย ถูกกฎหมายทุกอย่างตามสายเลือดทุกอย่าง แต่มีคนที่คิดสั้นๆน่ะตั้งข้อแม้ต่างๆ นานามีอคติต่อเขา อย่ามาปฏิเสธเลยครับว่าคุณไม่มีอคติต่อเด็กลูกครึ่งอ่ะคุณเดินหน้าออกมาเลยตอนเนี้ยผมเชื่อว่ามันมีคนที่มีอคติอ่ะคนที่ใจดำอ่ะพวกคุณนี่แหละเป็นตัวถ่วงฟุตบอลทีมชาติไทยและฟุตบอลในประเทศไทยของเราไม่ให้เจริญก้าวหน้ามาณวันนี้เนี่ย ทีมโปรเกิดขึ้นไม่ได้เพราะคุณต่อต้านนักเตะจากยุโรปเนี่ย เปิดหน้ามาพูดตรงๆกันเลยครับ คุณไม่ต้องแอบอยู่เหมือนอีแอบ ผมพูดความจริงแล้วตัวนี้ที่ผมพูดเนี่ยมันคือสิ่งที่เราควรจะสอนลูกหลานเราว่าอย่าไปดูถูกใครนะลูก อย่าไปกีดกันนะ พี่เขาน้องเขาเนี่ยก็เป็นคนไทยเหมือนเราให้รักกันไว้ และก็ดูพี่เขาเป็นตัวอย่างสินะครับพี่เอราวัณเนี่ยเห็นไหมคุณแม่เขาอยู่สุรินทร์เนี่ยเขาสามารถไปค้าแข้งได้อยู่ในลีกเอิงนะครับ แล้วอย่าไปคิดอกุศลว่าอ๋อคุณพ่อเขาเป็นฝรั่งเศสสิเขาเลยสามารถมีโอกาสได้เล่นในลีกเอิงอย่ามาพูดครับ คิดแบบนั้นมันก็อกุศลคิดแบบนั้นคุณก็บาปปากอีกแล้วนั่นเป็นความคิดที่มืดดำที่ต่ำที่สุดที่ผมเคยเห็นนะหาแง่มุมต่างๆ นานาไปต่อว่าไปตำหนิเขานะครับ แม็กเซสเนี่ยต้องสอนลูกสอนหลานว่าพี่แม็กเซสอยู่แมนยูนะอันนี้เขาเป็นพี่คนไทยเรานะ เขามาติดทีมชาติแล้ว คุณต้องสอนลูกคุณแบบนั้น นะครับ แล้วต้องสอนเด็กเราภายในประเทศว่าดูตัวอย่างนะ ดูตัวอย่างพี่เอราวันดูตัวอย่างพี่แม็กเซส นะครับ ดูตัวอย่าง หลายคนที่อยู่ต่างประเทศ พี่ฟินนี่พิรวัตรฟินบาวเนี่ย เขาสามารถไปประสบความสำเร็จได้ในยุโรปนะครับ เราก็ต้องพยายามให้ลูกเราเนี่ยสามารถสปรินตัว นะครับ ไปเล่นอยู่ในต่างประเทศได้ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ครับ เจ้าแบงก์ก็ยังไปเล่นอยู่ใน ลีกของเบลเยียมได้เลย นะครับโค้ชซิโก้แท้ๆเนี่ยก็เคยไปเล่นอยู่ในลีกอังกฤษครับ หลายคนครับ และไปเล่นเนี่ย ถ้าเกิดเราประสบความสำเร็จหรือเราไปได้อะไรมาจากต่างประเทศเนี่ย มันจะอัปเกรดเราขึ้นมานะครับ แม้กระทั่งรีซอร์ ก็เคยเล่นอยู่คริสตัลพาเลซนะครับ นักเตะที่ผ่านตรงนี้มาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะมีคลาสดีพอที่จะยิงญี่ปุ่นได้ ยิงซาอุได้นะครับ เขามีคลาสดีพอที่จะต้านทานการบุกของนักเตะที่เป็นอาหรับหรือฝรั่งได้ ไอ้เรื่องแบบนี้ไม่ต้องมาคุยกัน คุณไม่ต้องมาอธิบายว่าสินค้ามีมอกมันดีอย่างไง คุณไปซื้อเหล็กนะครับ คุณไปซื้อปูน หรือคุณไปซื้อสินค้าอะไรก็ตามที่เขามีมาตรฐานอุตสาหกรรมให้กับสินค้านะครับ ที่ไม่มีอะไรเลยเป็นสินค้าที่มาจากเวียดนามมาจากจีนที่ไม่ได้มีประทับตาอะไรเลยลักลอบเข้ามาเนี่ย คุณจะซื้อสินค้าอะไรเข้ามาสร้างบ้านสร้างเรือนคุณล่ะครับ ไอ้ทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยคุณจะใช้เหล็กแบบไหน เป็นผมผมใช้บลส นะครับ SD 40นะครับ ถ้าผมใช้บ้านผมอะ ถ้าจะเอาดีที่สุดเนี่ย เพื่อใจบ้านผมไปประกวดกับชาวโลกเขาได้ ผมไม่มีทางจะไปใช้เหล็กเวียดนามเหล็กจีนเนี่ยที่ลักลอบเข้ามาหรือเหล็ก อื่นๆที่มันไม่มีมอกอ่ะผมไม่ใช้ นะครับ เมื่อเขาประทับตามอกมาแล้วเนี่ย ขนาดหน่วยงานราชการนะครับ เวลาเขาจะสร้างตึก นะครับ เห็นไหมครับสำนักงานสตงถล่มคุณเห็นไหม มันถล่มดราม่ากันทุกกี่ปีแล้วครับ เราไล่โค้ชกันเนี่ยเราพังพินาศ เหมือนคนไทยสร้างตึกพังแล้วพังอีกพังแล้วพังอีกมา50 ปีแล้วเนี่ย มันยังไม่เป็นบทเรียนพออีกเหรอว่าเราต้องใช้นักเตะที่มีคุณภาพ ชัดเจนไหมครับคลิปนี้ ทำไมล่ะครับ เหตุผลที่เราไม่สามารถจะไปดึงนักเตะจากต่างชาติมาได้ ส่วนหนึ่งก็เป็นด้วยการปฏิเสธของนักเตะอันนั้นใช่ผมไม่ปฏิเสธ แต่ใน10 คนเขาจะปฏิเสธทั้งหมดเลยไหมไม่ครับ และอย่างหนึ่งผมบอกแล้วครับว่าตอนนี้จูดเบลนะกำลังดัง นะครับจูดเบลเอราวันกาดิเย่เนี่ยเขามาเล่นเนี่ยนักข่าวยุโรปเขาติดตามนะไม่ใช่เขาไม่ติดตามนะครับ นิโก้อย่างเงี้ยครับ เราปฏิบัติยังไงกับเขาเราทำทีมแบบไหน เราถ้าเกิดว่าเราอธิบายให้ชาวโลกเขารู้ไปเลยว่า ต่อไปนี้นะ Thailand Way ของเราเนี่ย จะทำระบบฟุตบอลในลักษณะ continuity มีธรรมนูญฟุตบอล เรามีมาตรฐานในการที่จะนะครับทำทีมชาติด้วยการใช้นักเตะ ที่มีดีกรีตามโปรไฟล์ ถ้าคุณประกาศมาแบบนี้เขาเข้าใจกันทั่วโลกครับ นักเตะทุกคนในยุโรปเขาก็ยังมาเล่นด้วย แต่ถ้าคุณยังเอื้ออาทรอัตลักษณ์ไทยไปเอาเที่ยวหน้าจะแข่งอุซเบย์ นู่นแหละครับ ไปนั่งเฝ้าอยู่U23นู่นไปนั่งเฝ้าสนามอยู่นู่นน่ะไม่รู้ไปเล็งอะไรก็ไม่รู้ครับ ไปนั่งเล็งเอานักเตะU23ขึ้นมาอีกแล้ว นะครับ ไปนั่งดูอะไรล่ะครับ นักเตะในทีสองทีสามว่าโอ้โหฝีเท้ายิงเยี่ยมกว่าจูดเบลอีก เพอเจอร์ครับ เพอเจอร์จริงๆเอาไอ้น้องคนนั้นน่ะ นะครับ ไม่ต้องไปถึงคลิปทาวหรอก เอาลอง ไปลองที่ ลีกไหนก็ได้ครับ เอาเจลีกก็ได้ เขาจะเอาไหมเจลีกทีอ่ะ เจลีก3เขาจะเอาไหมนักเตะที่ว่าเยี่ยมกว่าจูดเบลอ่ะ พวกคุณมันไร้สาระที่สุดเลย แล้วคุณก็ดราม่ากันแบบนี้สนุกสิครับ เหมือนละครช่องสามอ่ะสักหน่อยนึงนะ เมื่อแอนโทนีฮัดสันและสมาคมไม่ยอมทำ continuity ไม่มีหลักการ ทำทีมแมตช์ต่อแมตช์นะเพื่อให้แฟนบอลเฮไปเฉยๆเนี่ย หรือนะครับคิดว่า เอาละ ไปถึงเอเชียแล้วเข้ารอบลึกๆ เสร็จจากเอเชียฉันจะรวมทีมที่ดีสุด ไปบดอัด ในการแข่งขัน คัดเลือกฟุตบอลโลก ไปแบบดวงนะครับ ไปแบบดวงๆเลยอ่ะ โดยไม่มีหลักการอะไรเลย นะครับ แต่ถ้าไปแบบผมนะทำ continuity ฟุตบอลตอนนี้ เรียกมาเลยครับ นักเตะจากยุโรป5-6 ตัว เอามารวมกับนักเตะที่มีอยู่ตอนนี้ นับรองครับมีเด็กไทยติดอยู่หลายคนด้วยระดับคลาสเอเชียเนี่ย เราจะได้ทีมทองคำทีมหนึ่งเลยสำหรับแข่งทัวร์นาเมนต์เมเจอร์โดยเฉพาะ แล้วเราก็แยกขาดนะเอานักเตะU23ที่เป็นฝีเท้าท็อปของเราภายในประเทศเราด้วย จากทีหนึ่งทีสองอ่ะ แข่งขัน AFF แข่งขันทัวร์นาเมนต์ ของฟีฟ่าที่จัด นะครับ แข่งขันภายในอาเซียนเรา แข่งขันซีเกม แข่งขันฟุตบอลโลกรุ่นU23 U20 U17 ทัวร์นาเมนต์มากมายแข่งไม่ทัน แข่งไม่ไหว ต้นสังกัดปล่อยตัวไม่ไหวหรอกครับ แต่คุณกรุณาเว้นทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ไว้สำหรับทีมโปรด้วย เอาอยู่คนละโลกคนละ way ไปเลย จากนั้นถ้าแอนโทนีฮัดสันนะครับอยากอัตลักษณ์ไทยก็ไปอัตลักษณ์ไทยอยู่ในข้อ2มันเป็นคำสาปอะไรครับอีชิก็อยากทำข้อ2แอนโทนีฮัดสันก็อยากทำข้อ2ทีมโปรไม่มีใครอยากจะทำอ่ะ มันเป็นเวรเป็นกรรมอะไรของประเทศไทยเนี่ย ถ้าผมเป็นมาดามแป้งนะผมจะเรียกแอนโทนีฮัสซันมาเลยเนี่ยจะทำทีมโปร คุณอยากทำอัตลักษณ์ไทยคุณไปทำในข้อ 2 แต่คุณต้องสละตำแหน่งโค้ชเฮดโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่ แล้วฉันจะแต่งตั้งคนใหม่มาเป็นผมจะแต่งตั้งใครรู้ไหม ผมจะแต่งตั้งสัญญาโค้ชยูกิริชาร์ดมาจากญี่ปุ่นครับ เพราะยูกิริชาร์ดเนี่ยเคยเรียกนักเตะ squad ลักษณะเดียวกับทีมโปรมาแล้ว ต้องเอาโค้ชทัศนคติแบบนั้นมาทำ ถ้าอยากจะทำอัตลักษณ์ไทยไปอยู่ในข้อ 2 ครับอยู่23ลงไป ถ้าอยากจะเปิดฐานพีระมิดเหมือนอิชิก็ไปอยู่23เหมือนกัน ไม่ต้องมายุ่งกับทีมไทยชุดใหญ่ และทัวร์นาเมนต์ที่จะมีให้คุณเล่นเน่ยเป็น10 ทัวร์นาเมนต์ทัวร์นาเมนต์ภายในอาเซียนเยอะแยะ ทัวร์นาเมนต์โอลิมปิกเกมทัวร์นาเมนต์ซีเกมทัวร์นาเมนต์โอ้โหครับเยอะแยะไปหมด เป็น10ทัวร์นาเมนต์นะครับ ส่วนทีมโปรไม่เกี่ยวโทรศัพท์ทำหนังสือต้นสังกัดบินมาแข่ง นะครับทำการรวบรวมและ scout นักเตะที่อยู่ในยุโรป ส่วนข้อที่ 2 ในการพัฒนาเยาวชน มุ่งพัฒนาให้เด็กเราไปอยู่ยุโรปให้เยอะที่สุดไปอยู่เจลีกให้เยอะที่สุด จากนั้นหน่วยปฏิบัติการในข้อที่ 1 คือทีมโปรก็ดึงเข้าทีมชาติดึงเข้าทีมชาติ อยู่คนละหน่วยครับคนละหน่วยงานครับ ถ้าแยกฝ่ายเทคนิคออกจากกันได้ก็ดีครับ เป็นรวมการเฉพาะกิจเป็นเจ้าหน้าที่ FBI ที่ไม่เกี่ยวกับข้องงานรัฐบาลเลยอะ ในข้อหนึ่งอะ ปฏิบัติการนี้คือปฏิบัติการไปบอลโลก นี่คือช้างศึกชุดใหญ่ครับ พอจะมองเห็นภาพนะครับว่าการแยก quality เขาแยกยังไง อันนี้แค่ข้อ 1 ข้อ 2 นะ ข้อ 3 ข้อ 4 ผมยังไม่ได้พูด แค่ข้อ 1 กับข้อ 2 ยังมั่วกันอยู่เลยครับ ยังไม่เข้าใจกันอยู่เลยหลายๆคนนะ เพื่อนที่เข้าใจแล้วอย่ามาดราม่าใส่ผมนะ เพื่อนเข้าใจแล้วผมดีใจด้วย ต้องกราบขอบพระคุณ แต่ผมต้องพยายามอธิบายให้คน ไทยเรานะครับ เป็นครอบครัวฟุตบอลไทยให้เพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้น ผมเลยต้องอธิบายซ้ำ ที่ผมบอกว่าทำไมไม่เข้าใจเพราะบางคนฟังแล้วไม่เข้าใจจริง ๆ ครับ ไอ้แค่ลูกครึ่งไม่ลูกครึ่งเนี่ยยังพูดกันไม่รู้เรื่องเลยตอนเนี้ย แล้วมันจะไม่เกิดดราม่าได้ไงครับ ในเมื่อการทำงานของทีมชาติไทยของเราไม่มีระบบระเบียบอะไรเลย นะครับ สิ่งที่ผมพูดนี่แหละครับมันสามารถจัดระเบียบขึ้นได้ และมันเป็นระเบียบที่จะมุ่งตรงไปสู่ฟุตบอลโลกอย่างแท้จริงครับ
ไทยต้องรักคนไทยไม่เหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร
In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless.
เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่
สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนาทานเคมดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย
ไทยต้องรักคนไทยไม่เหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ อินเตอร์เนชั่นแนลคนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร
In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless.
เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่
สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนาทานเคมดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย
เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร